สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LINE Developers Secret Tips ครับ ผมจิรวัตรการันวิทยาการครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำให้ LINE MINI App ของคุณนะครับ สามารถที่จะ Zoom in Zoom out หน้าจอได้ครับ พูดถึงการเปิดใช้งาน LINE MINI App โดยทั่วไปนะตอนนี้นะครับ ถ้าเราเปิด LINE MINI App ขึ้นมาเนี่ยหลายๆ คนจะสังเกตว่าเราไม่สามารถที่จะ Zoom in Zoom out ตัว mini App ได้ใช่ไหมครับ ในตัวอย่างนี้นะครับบนหน้าจอนะครับ ผมจะลองใช้นิ้วของผมเนี่ยทำการถ่างเข้าถ่างออกนะครับ ตัวหน้า mini app เนี่ยจะสังเกตว่ามันไม่สามารถที่จะ zoom in zoom out ได้ by default นะครับ แต่ในการพัฒนาตัว LINE MINI App ซึ่งมีเว็บแอปอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้แท็กพิเศษนะครับสำหรับการ zoom in zoom out ได้นะครับ เพื่อที่ให้ user ในบางกลุ่มเนี่ยหรือบาง use case เนี่ยสามารถที่จะทำเรื่องแบบนี้ได้ ตัวอย่างเช่นนะฮะตัวหน้า mini app เราอาจจะตัวหนังสือเล็กไปนะครับ หรือว่าเราอยากจะ target ไปที่กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุอาจจะอยาก zoom in ให้ขยายใหญ่ขึ้นให้มองชัดขึ้นได้ด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้เองครับเรามี HTML tag พิเศษที่สามารถจะใช้ได้ จะเป็นยังไงไปดูที่หน้าจอตอนนี้กันเลยนะครับ ในหน้าจอตอนนี้นะครับหน้าจอ mini app นะครับที่ผมพัฒนาด้วยเว็บแอปขึ้นมาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่รูปภาพแสดงอยู่นะครับ ใน header ครับผมมีการเพิ่มนะครับตัว meta tag ตัวใหม่เข้าไป หนึ่ง ตัวครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า viewport ครับ โดยคอนเทนต์ของมันข้างในเนี่ยให้มีตัว user scalable นะครับเท่ากับ หนึ่ง ไว้นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ถ้า user scalable เท่ากับ หนึ่ง เนี่ย เมื่อเราเปิดใช้งานตัว LINE MINI App นะครับ แล้วเราเอานิ้วถ่างดูอีกทีหนึ่งจะสังเกตว่าเราสามารถที่จะ zoom in นะครับเนื้อหาได้แล้วก็ zoom out กลับมาได้เช่นกันนะครับ ทั้ง zoom in แล้วก็ zoom out ซึ่งน่าจะเหมาะกับบาง use case ที่ต้องการที่จะให้ user เนี่ยเห็นเนื้อหาแบบชัดๆนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเราอยากจะล็อกหน้าจออยากจะมั่นใจไปเลยว่าให้ zoom in zoom out ไม่ได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะปรับตัว user scalable ตรงนี้นะครับให้กลายเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็จะไม่สามารถที่จะ zoom in zoom out ได้เลยเช่นกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ น่าจะถูกใจสำหรับคนที่อยากจะเปิดให้ผู้ใช้งานนะครับ zoom in zoom out ได้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม subscribe นะครับให้กับ LINE Developer Thailand Channel ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ